สวัสดีครับผมอัปเดต YouTube กันหน่อยครับนานแล้วไม่ได้อัปเดตใน YouTube เนาะนี่ฮะเบื้องต้นเลยขั้นตอนการทำกล้วยฉาบ อันดับแรกเราก็ได้กล้วยมาครับตัดมาจากสวนเนาะ ตัดมาจากสวนฝั่งเทพสถิตชัยภูมิของรุ่นน้องคนหนึ่งนะครับกล้วยใหญ่มากครับกล้วยเบอร์สวยมากนี่ครับ เบอร์เป้งๆเลยครับ ขั้นตอนก็คือเราจะแกะกล้วยจำนวนนี้นะครับแกะกล้วยดิบนะกล้วยแก่จัดแบบนี้นะครับ แก่จัดๆแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะแกะเปลือก เราก็จะได้ลูกกล้วยลักษณะ แบบนี้นะครับนี่ฮะ แกะมาแบบนี้ปุ๊บครับขั้นตอนต่อไปก็นี่ฮะ การสไลด์ลงน้ำมันต้องใช้น้ำมันร้อนนะครับใช้น้ำมันร้อนๆนะฮะ นี่ครับนี่ลักษณะการสไลด์ครับ ก็สไลด์เป็นช่วงๆๆๆๆๆไปรอให้เหลืองครับผม ครับผมใครจะทำตามขั้นตอนในส่วนของการฉาบ ในส่วนของการฉาบเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปถัดไปนะครับคลิปนี้เราจะทำยาวเกินไปไม่ได้ ครับคลิปนี้ผมจะทำสักสามนาทีดูขั้นตอนการทอด อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีกระทะใบใหญ่เลยฮะ ของผมใช้เบอร์สี่สิบห้าเนาะ นี่ครับ ไม้ตีปลาอ่าไม้ตีปลาต้องโกนะครับทำเองก็ได้เหลาเองก็ได้ใช้ไม้ไผ่นะครับ หลังจากเราทอดเสร็จให้มันเหลืองก็ใช้กระชอนตักครับ มาไว้ตำแหน่งนี้ครับพักน้ำมันให้สะเด็ด หลังจากนั้นเราก็จะได้ นี่ครับรูปแบบ ในส่วนของ packing packing กับขั้นตอนการฉาบเดี๋ยวผมจะมาทำ ไว้ในคลิปหน้านะครับตอนนี้ก็ดูกล้วยไปก่อนครับ ในส่วนกล้วยที่สุกครับผมกล้วยที่สุกเอาไปไว้ไหนนี่ฮะ กล้วยที่สุกเราก็จะมาวางหน้าร้าน นี่นะครับ ลงไว้แบบนี้เลยนะฮะลงไว้หน้าร้านเลยนี่เลย มีทุกไซส์ทุกขนาดนะครับนี่ฮะ ในส่วนนี้ก็ออกวิ่งตามชุมชนนะครับวิ่งขายเล่ไปครับนี่ลักษณะการทำงานของสวนก็ประมาณนี้นะครับ ครับผมคลิปนี้แค่นี้ฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำขั้นตอนการฉาบ แล้วก็การปรุงแต่งรสชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นรสหวาน รสคองแคง รสเนยมีหลายๆรสกล้วยฉาบเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูในคลิปถัดไป ติดตามใน YouTube ช่องบ้านสวนศิริวรรณขอบคุณครับ